นายกรัฐมนตรีออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าครม.นั้นไม่ได้เห็นชอบ เอ็ม โอ ยู โครงการจะนะนะครับแล้วก็กระบวนการจะต้องใช้เวลาอีกนานยืนยันว่ารับฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่ ถ้าหากไม่ผ่านการทำประชาพิจารณ์ก็ทำไม่ได้ครับ วันนี้ที่สโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดีรังสิตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน ให้สัมภาษณ์นะครับย้ำถึงโครงการอุตสาหกรรมจะนะอีกครั้ง ว่าก็คือการลงพื้นที่ของตัวแทนรัฐบาลเมื่อครั้งที่แล้วที่ผ่านมาเป็นการไปหาข้อมูลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งครม.เนี่ยเพียงแต่รับทราบว่าประชาชนต้องการอะไร อย่างเดียวก็คือเป็นไปตามกฎหมายซึ่งอยู่ในกระบวนการจะต้องใช้กฎหมายและใช้เวลาอีกนานพอสมควร นายกรัฐมนตรีย้ำว่าทุกอย่างจะต้องมีการทำประชาพิจารณ์ทั้งหมดให้ถูกต้อง ถ้าทำได้ประชาชนเห็นชอบก็ทำได้ถ้าประชาชนไม่เห็นชอบก็อยู่อย่างเดิม รัฐบาลมีแนวนโยบายแต่จะทำได้หรือไม่ได้ใครมีผลประโยชน์ทับซ้อนก็ต้องไปว่ากันตรงนั้น ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย นายกรัฐมนตรีกล่าวยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ใช่การทำ เอ็ม โอ ยู นะครับ เป็นเพียงแค่การรับข้อเรียกร้องซึ่ง เอ็ม โอ ยู นั้นจะต้องผ่านความเห็นชอบของครม.ก่อน หลายเดือนที่ผ่านมาครม.มีมติเพื่อทราบเท่านั้นซึ่งจะต้องติดตามว่าปัญหาอยู่ตรงไหน แต่ทั้งหมดติดอยู่ที่การทำประชาพิจารณ์ ทั้งในเรื่องของการปรับสีของพื้นที่ทุกอย่างจะต้องยึดประชาชนทั้งหมดไม่เช่นนั้นก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ดังนั้นจะต้องไปทบทวนให้ถูกต้องตามที่ประชาชนต้องการ และความถูกต้องในแง่ของกฎหมายอยู่ดีๆกรมผังเมืองจะไปปรับเปลี่ยนไม่ได้ถ้าประชาชนในพื้นที่ไม่เห็นชอบทุกอย่างก็ทำไม่ได้ก็ไปคิดเอาแล้วกันว่าอะไรเกิดประโยชน์อะไรไม่เกิดประโยชน์อะไรได้มากได้น้อยพื้นที่ด้วยเพราะเป็นผลประโยชน์โดยรวมของคนในพื้นที่ครับ
อืมผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะพี่แจ๊คว่าการประชุมวันนี้เนี่ยหลังจากที่ประชุมกันเสร็จสิ้นสามปอเขาก็ร่วมกันทานอาหารกลางวันกันต่อ
ครับ
แล้วก็ดื่มกาแฟร่วมกันด้วยเป็นกาแฟร่วมสาบานหรือเปล่า
อ่านั่นสิฮะก็มีการรายงานผู้จัดการออนไลน์นี่ถึงขั้นเขียนว่ามุ้งมิ้งเลยทีเดียวนะฮะ
<chuckles> อืม ค่ะอา
อ่ามุ้งมิ้งครับเขาบอกว่าบิ๊กตู่หยอกน่ารัก
ค่ะ
โอบจับพุงบิ๊กป้อมว่าอย่างนั้น
อืม
ชื่นมื่นสามปอกินข้าวเที่ยงร่วมกัน
ค่ะ
เนี่ยฮะโอ้นี่โอบจับพุงบิ๊กป้อมเลยนะ
ท่านนายกชอบเข้าข้างหลังนะคะ แล้วลุงก็โดนจกพุงด้วยเนี่ยลุงป้อมเนี่ย
<laughs> แต่ว่า โอบไม่รอบนะครับโอบไม่รอบ
<chuckles>
คือตอน ข่าวภาคเที่ยงเรารายงานไปแล้วว่า
ค่ะ อืม
วันนี้เป็นการเจอกันของสามปอ
ค่ะ
นะครับก็บิ๊กป้อมบิ๊กตู่ประยุทธ์แล้วก็บิ๊กป๊อก
อืม
นะครับแต่ว่ายังรายงานไม่ถึงตอนรับประทานอาหารเที่ยงนะครับโดยเมื่อเวลาประมาณ
ค่ะ
สิบสามนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นะครับ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกอรมนครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรับฟังการบรรยายสรุปผลงานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีเนี่ยนะครับก็ หลังจากนั้นทั้งสามปอนะครับก็คือพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน เสร็จแล้วก็ดื่มกาแฟด้วยนะครับที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัดเนี่ยแหละครับโอ้บรรยากาศนะน้องแอนนะ
อืม ค่ะ
ภายในกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์หรือว่าพลรหนึ่งรอ ผู้จัดการออนไลน์รายงานว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นนะครับ
อืม
พลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดคุยแล้วก็หยอกล้อกับพลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงษ์อย่างเป็นกันเองซึ่งเอ๊ะตอนตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วล่ะ
ค่ะ
ตอนที่ไป เยี่ยมชมกอรมนภาคส่วนของจังหวัดต่างๆเนี่ยท่านก็เดินไปด้วยกัน
อืม อืม
หยอกล้อกันพูดคุยกันสนุกสนานกันทั้งสามปอเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
อา
โดยบอกว่าหลังจากรับประทานอาหารเสร็จสิ้น พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงศ์ก็ได้มาพูดคุยหยอกล้อกันอีกโดยพลเอกประยุทธ์ได้เข้าโอบกอดด้านหลังแล้วก็จับพุงนะครับ <laughs> อย่างภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้จับพุงพลเอกประวิตรนะครับโดยมีพลเอกอนุพงศ์ยืนยิ้มอยู่ข้างๆว่าอย่างนั้นเออนะ
อา ค่ะ ท่านบิ๊กป๊อกคงบอกว่าอย่ามาจับผมนะ <chuckles> หรือไงผมจับด้วยนี่นะคะ
<laughs> เอ อ